เอาไว้สำรอง สำหรับการแปลงสภาพของ warrant หนึ่งนะครับซึ่งมีจำนวนหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับเรามีบริษัทลูกนะครับคือบริษัท Exilon จำกัดนะครับ ก็มีทุนจดทะเบียนทั้งหมดสามสิบล้านบาทนะครับถือโดยบริษัท PYLON เนี่ยทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บริษัท PYLON จำกัดมหาชนเนี่ยประกอบธุรกิจนะครับงาน ใต้ดินนะครับเกือบทุกประเภทนะครับโดยที่ งานหลักของเราก็คืองานเสาเข็มเจาะขนาดใหญ่นะครับซึ่งรองรับอาคารสูง นะครับรองรับ โครงสร้างที่เป็น infrastructure ต่างๆนะครับสาธารณูปโภคต่างๆทางด่วนนะครับรถไฟฟ้านะครับ ธุรกิจอีกสองประเภทของเราก็คือเป็นงานปรับปรุงคุณภาพดิน นะครับโดยวิธี Jet Grouting นะครับอันนี้ก็จะใช้สำหรับพวกงานทางงานเขื่อนนะครับงานอ่างเก็บน้ำนะครับก็วิธีนี้ก็จะคล้ายๆกับเสาเข็มนะครับแต่เป็นการที่เราฉีดซีเมนต์ลงไปผสมกับดินนะครับให้ดินเนี่ยมีคุณภาพมีคุณสมบัติในการรับแรงนะครับมากขึ้นนะครับอันสุดท้ายก็เป็นงานกำแพงกันดินนะครับหรือว่า diaphragm wall นะครับซึ่งใช้เป็นโครงสร้าง สำหรับ งานห้องใต้ดินต่างๆนะครับ งานสุดท้ายนะครับซึ่งเราทำผ่านบริษัทลูกนะครับก็คือบริษัท Exilon ก็คืองานก่อสร้างนะครับงานก่อสร้างที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นงานส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นงาน civil งานโยธาเป็นหลักนะครับเช่นงานประตูระบายน้ำงานปรับปรุง คลองต่างๆในกรุงเทพมหานครงานอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็จะมีงานโรงงานอุตสาหกรรม นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานที่ผ่านมาของบริษัทนะครับโครงการใหญ่ๆที่เราได้ทำไปนะครับก็มีอย่างยกตัวอย่างเช่นโครงการ Airport Rail Link นะครับทางด่วนสายต่างๆนะครับหลายเส้นเลยนะครับยกตัวอย่างก็เช่น เอส วัน นะครับโครงการอาคารสำนักงานนะครับขนาดใหญ่ในกรุงเทพนะครับก็ตอนนี้ที่มีกำลังก่อสร้างอยู่ก็มีแต่ว่าของเราเสร็จไปแล้วนะครับงานฐานรากเสร็จไปแล้วก็มีงาน เอ เอ นะครับแห่งใหม่ตรงปอกุ้งเผาเดิมนะครับตรงรัชดานะครับมีงานของสุวรรณภูมิมีงานของ พื้นที่ในสยามสแควร์นะครับ นะครับที่เราเสร็จไปแล้วนะครับมีเลอลักคอนโดมิเนียมแล้วก็มีคอนโดมิเนียมที่ขนาดใหญ่อีกค่อนข้างหลาย ค่อนข้างเยอะแยะนะครับในกรุงเทพเลยนะครับมีที่ว่าการกทมสองนะครับมี คอนโดที่ตอนนี้กำลังเพิ่งเสร็จเสาเข็มไปนะครับคือ Circle นะครับ Circle สองตรงเพชรบุรีนะครับอันนี้ก็จะเป็นตึกที่ค่อนข้างสูงแล้วก็มีขนาดใหญ่นะครับมีอมันตาคอนโดนะครับ ที ซี Green นะครับงานสนามบินสุวรรณภูมิ Emporio นะครับหนึ่งแปดห้า ราชดำรินะครับมีหลายโครงการเลยนะครับ มี Government Complex นะครับมี Chapter วันนะครับลูกค้าหลักของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็น Developer ที่มีชื่อเสียงนะครับเช่น แอล พี เอ็น เอ พี Asian Property นะครับ Land and House นะครับนาราย นะครับแล้วก็ อีกอีกหลายๆบริษัทนะครับที่ไม่ได้เอ่ยถึง นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับมูลค่างานที่ได้ดำเนินงานมานะครับในอดีตนะครับ นะครับเข้าใจว่าตัวนี้อาจจะยังไม่ได้อัปเดตมูลค่าของโครงการล่าสุดไปนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องของ เรื่องของ ภาพรวมของอุตสาหกรรมนะครับ ก็ภาพรวมของอุตสาหกรรมนะครับผมยังมองภาพรวมของอุตสาหกรรมในปีนี้เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับถึงแม้อาจจะมี มีอุปสรรคบ้างนะครับในแรกในเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ นะครับในเรื่องของภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับเราก็มองว่า อุตสาหกรรมก่อสร้างในเมืองไทยปีนี้นะครับอย่างที่ทุกท่านได้อ่านหนังสือพิมพ์นะครับก็ปีนี้เองอุตสาหกรรมก่อสร้างในประเทศไทยเราเองนะครับค่อนข้างบูมนะครับได้มีเงินลงทุนเข้ามาในอุตสาหกรรมก่อสร้างค่อนข้างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายต่างๆนะครับซึ่งขณะนี้ก็ได้เริ่มดำเนินงานของรถไฟฟ้าเส้นสายสีน้ำเงิน นะครับอยู่นะครับมีสายสีน้ำเงินนะครับที่ดำเนินการอยู่แล้วก็จะมีสายสีแดงที่จะเข้าจะเข้ามานะครับ มีการลงทุนของภาครัฐนะครับใน นะครับใน หลายๆส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นงานปรับปรุงน้ำท่วมงานพัฒนาสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ นะครับอย่างที่เราประสบปัญหาในปีที่แล้วมานะครับปีนี้ภาครัฐก็มีเงินลงทุนในภาคในส่วนนี้ค่อนข้างมาก นะครับ ในเรื่องของภาคเอกชนนะครับเราก็มองว่า ภาคเอกชนเองก็ยังไปได้ด้วยดีนะครับจากจากงานประมูลที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันก็จะมีสะดุดบ้างในไตรมาสที่สองนะครับซึ่งเดิมเราก็คาดไว้แล้วว่าไตรมาสที่สองก็หนึ่งเป็นไตรมาสที่เป็น low season นะครับมีฝนตกเยอะอยู่แล้ววันหยุดเยอะนะครับ ก็แล้วก็มีเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ นะครับในไตรมาสที่สองนะครับ ก็เพิ่มจากสองร้อยสิบห้าเป็นสามร้อยบาทเพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เดิมเนี่ยเราก็ไม่ได้ประเมินว่าไอ้การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยจะมีผลมาก สักเท่าไหร่นะครับแต่สภาพความเป็นจริงก็คือว่า มีผลกระทบค่อนข้างมาก นะครับเพราะว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยได้ชะลอนะครับส่วนใหญ่ก็ชะลอการออกโครงการไปเนื่องจากว่ามีการปรับเปลี่ยนนัยยะของต้นทุนอย่างมีนัยสำคัญนะครับฉะนั้นผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็ก็ชะลอโครงการออกไปเพื่อดูต้นทุนให้ชัดเจนนะครับซึ่งขณะนี้สถานการณ์ส่วนนี้ก็ก็กลับมาอยู่ในสภาพปกติแล้วนะครับจากก็สังเกตได้จากโครงการของภาคเอกชนต่างๆที่ออกมานะครับ ทางด้าน สถานการณ์ทางด้านการเมืองในประเทศนะครับเราก็มองว่าตั้งแต่เลือกตั้งปีที่แล้วมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของรถไฟฟ้าที่ออกมาเนี่ยนะครับผมคิดว่าไม่น่าเป็นห่วงนะครับการเมืองภายในประเทศค่อนข้างมีเสถียรภาพเทียบกับหลายๆปีที่ผ่านมานะครับก็ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนี้ไปอีกระยะหนึ่งนะครับก็ก็คิดว่าก็จะเป็นผลดีกับประเทศชาติโดยรวมนะครับ ราคาวัสดุก่อสร้างนะครับก็ช่วงนี้ก็จะเป็นราคาวัสดุก่อสร้างเนี่ยมีความผมไม่ได้บอกว่าถูกขึ้นหรือแพงลงนะครับแต่ความผันผวนของราคาวัสดุก่อสร้างเนี่ยน้อยลงนะครับไม่ว่าเหล็กหรือคอนกรีตเองนะครับก็ราคาค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับทำให้การการควบคุมต้นทุนเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ปัจจัยสุดท้ายก็เป็นปัจจัยเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับเป็นสามร้อยบาทในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับก็อย่างที่เรียนไปสักครู่แล้วนะครับว่าผมคิดว่าถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้างนะครับแต่ว่าการปรับตัวผมคิดว่าภาคเอกชนเองก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับในเรื่องนี้นะครับเวลาผ่านไป สามสี่ เดือนผมคิดว่าหลายๆอย่างก็ได้ปรับปรับตัวขึ้นมาแล้วถึงแม้ว่าโดยองค์รวมเนี่ยอาจจะมีผลกระทบทางด้านต้นทุนบ้างนะครับแต่ผมคิดว่าระยะยาวเนี่ยอีกประมาณสักระยะยาวเนี่ยน่าน่าน่าจะกลับมาสู่สภาพที่ทุกคนเนี่ยสามารถกลับมาอยู่สภาพปกติได้นะครับก็จะมีเรื่องของผลประโยชน์ผลสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีนะครับซึ่งปีหน้าก็จะลดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับเรื่องฐานะการเงินนะครับเราเองก็ยังคงสถานะการเงินที่แข็งแรงของบริษัทเอาไว้ได้ต่อเนื่องนะครับนะครับก็ตอนนี้เองเราก็ ดี อี ก็อยู่ค่อนข้างที่จะในระดับที่ดีนะครับประมาณสัก ศูนย์จุดแปด นะครับค่าสภาพคล่องทางด้านการเงิน current ratio อยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดหก เท่านะครับนะครับเราคิดว่าในส่วนนี้เองบริษัทยังมีสถานะการเงินแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่นะครับส่วนเรื่องของ account receivable เนี่ยนะครับก็ยังคงในส่วนของบริษัทแม่เองนะครับก็หนี้เสียเองก็ยังไม่ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับงานเราเป็นงานต้นน้ำนะครับฉะนั้นการรับเงินเนี่ยเรารับเงินก่อนนะครับอัตราการที่ไม่ได้รับชำระหนี้เนี่ยค่อนข้างต่ำมากนะครับแต่ว่า คิว สอง ที่ผ่านมาดังดังที่จะกล่าวต่อไปนะครับเรามีการตั้งสำรองนะครับหนี้ในบริษัทลูกนะครับซึ่งมีมูลค่ามีค่อนข้างมีนัยสำคัญนะครับคือเราตั้งสำรองไปประมาณสิบแปดล้านทั้งจำนวนเลยนะครับของลูกหนี้รายหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะกล่าวต่อไปครับนะครับงานนะครับเรื่องของงานเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเรามี backlog นะครับก็หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย backlog drop ลงไปนะครับ drop ลงไปเพราะว่างานใน คิว สอง ที่ประมูลออกมาใหม่เนี่ยในช่วง คิว สอง เนี่ยออกมาค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่างานที่ออกมาในช่วงสองเดือนที่ผ่านมานี้เนี่ยนะครับทำให้ backlog เราเนี่ยกลับขึ้นมาอยู่ในสภาพปกตินะครับเรามี backlog อยู่ปัจจุบันเนี่ยเก้าร้อยประมาณเก้าร้อยล้านบาทนะครับแล้วก็งานเมกะโปรเจกต์ไม่ว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงก็คิดว่าน่าจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของ ตัวเลขทางด้านการเงินนะครับปัจจุบันนี้ backlog ปัจจุบันนี้นะครับ มีทั้งหมดเก้าร้อยสิบแปดล้านบาท นะครับเป็น งานที่อยู่กับบริษัทแม่เนี่ยแปดร้อยเก้าสิบสองล้านบาทงานบางส่วนก็สับไปที่บริษัทลูกนะครับแล้วก็เป็นงานที่ประมูลโดยบริษัทลูกเองทั้งหมดยี่สิบหกล้านบาทนะครับ รายได้นะครับ รายได้ ใน คิว สอง เนี่ยก็อย่างที่เรียนว่า ตรงนี้จริงๆต้องยอมรับนะครับกับกับพี่ๆนักลงทุนนะครับว่าจริงๆเราเนี่ย